สวัสดีครับอยู่กับช่อง LO ถ่ายไปเรื่อยคลิปนี้อยู่สะพานพุทธนะฮะ มาถ่ายเรือนะครับ ตอนนี้ก็ มีเรือมาพอดีเลยเดี๋ยวผมถ่ายแป๊บหนึ่ง เรือไฟฟ้านะฮะ เรียบร้อย พอดี GoPro อยู่บนหัวกล้องนะ ก็เลยจะได้ยินเสียงชัตเตอร์รัวๆนะฮะตอนผมถ่าย นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ต้องเลือกภาพภาพมันมีซ้ำๆกัน ก็คือถ่ายก่อนค่อยมาเลือกที่หลังว่าอันไหนดีนะ โอเค มาอีกคันละ คันนี้วิ่งช้าดีถ่ายง่ายๆหน่อย โอ้โหนี่ก็มาอีก เรือฝั่งนี้ผมผมจะไม่ถ่ายนะเพราะมันถ่ายแล้วมุมไม่สวยนะฮะ ถ่ายเฉพาะเรือที่วิ่งมาประมาณเนี้ยมันจะสวยดี นะครับ ตอนนี้สี่โมงกว่าๆนะเดี๋ยวห้าโมงครึ่งก็จะกลับละ ไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวมืดขึ้นมาแล้วมันจะลำบากผม กลับ บ้านลำบากนะ โหไปเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรือเต็มเลยถ่ายไม่ทันตัวนี้โอ้โหลำใหญ่มากโอ้โห <laughs> เรืออะไรอ่ะขนแก๊สเหรอ คล้ายๆนะน้ำมันแก๊สพวกนี้ โอ้ ถ่ายไงให้ให้มันสวยไว้เนี่ย โอเคได้อยู่นะ มันอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วก็มันวิ่ง เออขากลับด้วยก็เลยมันถ่ายแล้วมัน ไม่สวยบ้างเป็นบางครั้งหรือสวยก็แล้วแต่มุม แล้วก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งมานั่นไงโอ้โห มันไม่สวยเพราะมัน เออมันมันหันหลังให้ ไม่สวยนะก็ไม่ถ่ายแล้วกัน นี่จะไม่ให้ผมหยุดพักมั่งเลยยังไงวะเนี่ย มาอีกแล้วนะฮะ โอเค สำหรับใครที่จะมาสะพานพุทธนะฮะ ก็รีบมาหน่อยนะฮะ เพราะเขาจะปิดปรับปรุงแล้วนะฮะ เป็นเวลา หลายปีเลยนะฮะ ใครที่จะมาถ่ายรูปก็รีบมานะครับ ก่อนที่จะไม่ได้มานะครับผม ก็ในแต่ละวันเนี่ยก็มีคนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้เพิ่งสี่โมงกว่าๆเองก็ เริ่มมีมาเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนนะฮะหกโมงเนี่ยก็น่าจะแน่นตึม นะครับ เออโหเสียงมาแต่ไกลเลย ภาษาจีนนะฮะ ฟังไม่ออก <laughs> ก็ประกาศอีกรอบหนึ่งนะฮะ ใครที่จะมาถ่ายรูปที่สะพานพุทธ ก็รีบมานะฮะ ก่อนที่จะไม่ได้มาเพราะปิดปรับปรุงครั้งใหญ่ หลายปีเลยนะฮะ กี่ปีผมก็ลืมแล้วนะครับ รีบมากันได้นะ โอ้โห งงเลยนะฮะ ฟังไม่ออก มาอีกแล้วนะฮะ ลำนี้เป็นสีแดงนะครับ คนก็ เต็มเหมือนเดิมเลยนะ โอ้โห ไปแล้ว <laughs> สำหรับรูปเรือผมไม่ได้เอาให้ดูนะฮะ เพราะเนื่องจากบางรูปที่ผมถ่ายอาจจะลบทิ้งนะฮะ ไม่ได้เก็บไว้ นะครับ เพราะมันจะไม่สวย บางรูปนะฮะ ก็เลยจะไม่ได้เอาให้ดูนะครับ ดูแค่คลิปก็พอนะฮะ หรือสำหรับใครที่อยากดูจริงๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ในเพจ Facebook แอล โอ รถไฟไทยนะฮะ ถึงจะเป็นเพจรถไฟแต่ก็จะมีรูปเรือให้ดูเรื่อยๆ <laughs> นะครับ บางครั้งผมไม่ได้ถ่ายรถไฟไง มีมีรูปเรือก็เลยลงรูปเรือ ไปก่อนนะ ตามนี้นะ ใครอยากดูก็ ไปดูได้ในเพจ แอล โอ รถไฟไทยใน Facebook นะฮะ ก็เพิ่งสร้างนะเพิ่งสร้างไม่ถึงปีนะครับผม ก็ไปกดติดตามกันได้นะไปดูรูปเรือกันเยอะๆนะ <laughs> โอเคโอ้ มากันเต็มเลยมามากันเต็มเลยคนมาถ่ายรูปนะ มีอยู่หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มแล้วเต็มเลยโอ้โห นี่เลยนะฮะทุกวัน ก็จะมีคนมาแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย นะครับ ไอ้สวนไฟฟ้าเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมีคนมา แน่นเต็มเหมือนกันแหละนะในในในแต่ละวันนะฮะ ตอนนี้ก็ เจ็บคอนะครับพูดติดขัดขัดละขออภัยด้วย เรือนี้เหมือนเรือจัดเลี้ยงเลยอ่ะ มีโต๊ะอาหารด้วยนะ ก็เห็นเรือแบบแปลกก็ถ่ายหมดอะนะครับ ไม่ถ่ายรูปก็ถ่ายคลิปแทนก็ได้นะลำนี้สีน้ำเงินฟ้า แดงนะ ขาวด้วย <laughs> คนเต็มเลยนะ อันนี้ผมจะบอกทุกสีเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> คนเต็มเลย แน่นมากๆโอ้โหไปไหนกันเนี่ย แล้วก็มาอีกแล้วได้สวนทางกันนะฮะโอ้โหไม่ได้พักเลยผม โอ้เรือไฟฟ้าอีกแล้ว ถ่ายดีไหม ไม่ถ่ายดีกว่า มันซ้ำกับคลิปไม่ดีมันซ้ำกับรูปที่ผมถ่ายไปแล้วนะฮะ ถ่ายแค่คลิปพอนะฮะ ให้รู้ว่ามันคือเรือ <laughs> อะไรเนี่ย เรือไฟฟ้านะฮะผมไม่รู้ว่าเรือแต่ละสายแต่ละลำเนี่ยไปไหนบ้างนะฮะ เริ่มต้นแล้วก็ไปทางที่ไหนผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็ขี้เกียจนั่งด้วย กลัวหลง ราคาก็ ในกล้องเห็นไหมนะสามสิบบาท ก็ถือว่า ก็แพงกว่ารถเมล์กันนะ <laughs> นะฮะ ตอนนี้ฮะเรือสวนทางกันนะฮะ ตอนนี้สวนทางกันโอ้โห ถ่ายดีกว่าได้มันจะดูสวยๆเลยปึ๊บ ปึ๊บ เออ เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย คนเต็มเลย ผมก็ไม่ได้ถ่ายคนเดียววะเนี่ย ฝั่งโน้นก็มีคน ถ่ายเหมือนกันนะฮะยืนคนละฝั่งเลย นะว่ามีคนถ่ายเหมือนกันนะฮะ ถ่ายคลิปเรือ นะฮะ ก็ถือว่ามีเพื่อนนะไม่เหงา ตอนนี้มีเรือสวนทางกันนะฮะไฟฟ้าทั้งสองเลย แต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปลำที่จะถ่ายคือลำนู้นนะฮะ เป็นเรือ อีหยัง <laughs> นะฮะ แป๊บนะ มายังค่อยๆขับมา ค่อยๆขับมาแล้วก็เตรียมตัวถ่าย โอเค มันมีวาล์วด้วยอ่ะเหมือนเป็นเรือ ขนแก๊สขนน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้นะเขามีวาล์วหมุนไง เหมือนลำเมื่อกี้เนี่ยที่ผมถ่ายเมื่อตอนต้นคลิปมาลำบะเอฟเลยนะนะ ไม่รู้มันมันคือลำอะไรนะ มันคือเรืออะไรนะฮะ ลำอะไรมั่วแล้วผมพูดมั่วแล้ว <laughs> ลืมกดอัด ผมเพิ่งถ่ายเรือ ลำนู้นไปนะครับเป็นเรือไฟฟ้านั่นแหละแต่ลายมันไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะ อดถ่าย อดกดถ่ายนะฮะเรือกดถ่ายเลย ลายอวกาศสวยดีนะเรือกดถ่าย เสียดายแต่ไม่รูปนะฮะ นั้นก็ดูรูปแทนก็ได้ไป นี่แหละ แล้วก็มีเรืออีกลำหนึ่งนะลำนี้ ไปเอฟเลย รอถ่ายรอถ่าย ค่อยๆมานะค่อยๆมาคนเต็มลำอีกแล้วนะฮะเหมือนเป็นเรือเหมาท่องเที่ยว เป็นเรือท่องเที่ยว ท่องเที่ยวสวนทางกับเรือ โดยสารนะฮะคนเต็มเหมือนกันเลย โอ้สวนทางอีกแล้วว่า โอ้โหทำไม เรือมันมาพร้อมกันนะเนี่ยถ่ายไม่ทันแล้ว โอ้โห มีร้องเพลงด้วย เขา โบกมือไม่บายให้นะผมก็ไม่บายกลับนะ โอเค ถือว่าดีนะทักทายกัน โอ้ ดีมากๆเลยถ่ายคลิปแบบนี้คือแบบ <laughs> นะ มาอีกลำนะฮะลำใหญ่มาอีกลำแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ คัดเลือกภาพเลย นะฮะ มาอีกลำแล้ว ลำนี้คนเยอะไม่เท่าลำเมื่อกี้นี้นะฮะ แต่ก็เยอะอยู่นะครับ โอเค ข้างบนเป็น ธรรมดาข้างล่างคือห้องแอร์ ดีอ่ะ โอ้โห ใหม่ก็ ยังไม่ได้พักเลย หมดยัง โอเค หมดแล้วนะ ขอพักมั่ง <laughs> ตอนนี้มีเรือลำใหญ่อีกลำหนึ่งมานะครับ คนก็เยอะเหมือนเดิมเลยนะฮะ มี สามชั้นเนี่ย ก็น่าขึ้นไปขึ้นไปเที่ยวดีนะ <laughs> มีร้องเพลงด้วย อ๋อ มีทำอาหารอยู่ด้านหลังเรือนะฮะ โอเค ไปแล้ว ลำสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งผมจะกลับแล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทั้งหมดที่ผมถ่าย ก็สิบห้าลำนะฮะสิบห้า ลำกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะ กว่ารถจะมาก็ ก็นานอะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ย้ำอีกทีนะสำหรับใครที่อยากจะดูรูปเรือนะฮะสามารถ เข้าไปดูได้ เพจ Facebook LO รถไฟไทยนะฮะถึงจะเป็นเพจรถไฟแต่ก็มีรูปเรือให้ดูนะฮะโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมทั้งหมดสิบห้ารูป สิบห้าลำนะฮะ คลิปก็ ประมาณนี้นะไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมกลับบ้านละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> กำลังจะกลับครับ แต่เห็นเรือลำใหญ่มาเนี่ยผม ขอแถมนะ กำลังจะเดิน กลับแล้วโอ้โหลำใหญ่มาทีเดียวเนี่ยผมไม่กลับนะฮะถ่ายขอแถมอีกรูปหนึ่งนะฮะ มาตรงเวลาจริงๆนะ โอเค บ๊ายบายกันเป็นแถวเลย โอเค สุดท้ายท้ายสุดของจริงละกลับจริงๆละไม่แถมละบ๊ายบายไป เดินกลับไปนะ